อ่าสวัสดีครับหมี luckybear นะครับพอดีมีเพื่อนถามมาเยอะเลยครับสุสานวีรชนเกียวเกียวเมเกียวเมียนะครับว่าจะผ่านยังไงชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Gelmir herograve นะครับ เดี๋ยวหมีจะพาลงไปข้างล่างนะครับว่ามันจะต้องทำยังไงมือคือมันค่อนข้างจะแบบค่อนข้างจะกวนนิดนึงดันเนี้ยเนาะ มาเราเริ่มมาเลยครับผม เนี่ยพอเราเข้ามามันจะลงลิฟต์มามันก็จะมาตรงนี้เนาะเดี๋ยวหมีเล่นผ่านให้ดูนะครับ เริ่มมาก็จะมีกระดูกออกมาสองตัวครับเดี๋ยวมันจะมีเครื่องบดอ่ะมันจะวิ่งเข้ามาเนาะเขาให้เรากระโดดเข้าก่อนเลยครับ ไอ้พวกกระดูกนี้ช่างมันครับแต่ถ้ามันเข้ามาก็ตีเนาะ โอ้ยมันเข้ามาตัวหนึ่งว่ะแต่ช่างมันครับพอมันตายเสร็จแล้วก็ไปเสร็จแล้วเราก็วิ่งไปเลยครับ เห็นเห็นทางขวาไหมครับให้เรากระโดดเข้าไปเลยครับชู้เฮ้ยเฮ้ยติด โอ้ย เสร็จแล้วรอรถเอ่อ รถเลื่อนมาก่อนนะครับ รอให้มันลงไปก่อนเนาะ อ่าเสร็จแล้วเห็นทางซ้ายไหมครับให้เราเข้าทางซ้ายก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบนะด้านนี้มันรีบไม่ได้ถ้ารีบก็ตายอย่างเดียวเพราะว่ารถชนมันชนแรงมากฮะเดี๋ยวกระดูกมันก็โดนรถทับเองแหวะอ่าเราก็ไปต่อเลยครับ วิ่ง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 เสร็จแล้วก็เราเข้าทางขวาก่อนนะครับอุ้ยชัวร์ วันนี้วิ่งต่อเลยครับให้เรารีบเข้าทางซ้ายนะครับเห็นทางซ้ายไหมฮะอุ้ยชู อุ้ยอุ้ย เกือบ ตรงนี้จะมีตัวดักอยู่ตัวหนึ่งนะฮะเราก็ฆ่าก่อนเลย ตัวอื่นช่างมันครับ ไม่เกี่ยวกับเราก็ช่างมันเนาะตรงนี้ต้องฆ่าก่อนครับไม่งั้นเราต้องรอรถอะ ตรงตรงนี้จะ ตรงนี้จะมีปืนยิงไฟอยู่นะครับก็ให้เราวิ่งหลบมาตรงฉีกมาตรงนี้แล้วก็ตีไปหนึ่งทีเครื่องมันก็จะยุบลงมาเนาะ อ่าตรงนี้เราก็รอเหมือนเดิมครับรอให้มันลงไปก่อนเนาะ อ่าพอลงเสร็จแล้วเราก็วิ่งตามเลยครับให้เราเข้าทางขวาก่อนครับเล่นเหมือนเดิมครับ อ่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เราช้าไปเดี๋ยวรอก่อน ตรงนี้ไปไม่ได้นะต้องรอให้มันขึ้นก่อนครับ อ่าพอรถเอ้ยโอ้โหพลาดไปนิดนึงน่าจะทันมั้งหรือไม่ทัน เวรกรรมไม่ทันแน่เลยโดนอย่างนี้ เออ เอออันนี้มีมีผิดมีพลาดแหละจริงๆมันต้องไปทางขวาครับโทษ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  เห็นไหมครับเพื่อนๆมันจะมีทางอยู่ข้างๆเห็นป่ะตรงตรงนี้เราต้องโดดลงไปแต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปหลบทางทางประตูขวาก่อน อันนี้หมีลืม หรือว่าจริงๆถ้าเกิดเพื่อนๆแบบมั่นใจในการกระโดดเนี้ยพอเราเราโดดลงสะพานเราเข้าทางข้างๆได้เลยนะครับแต่ว่ามันต้องเป๊ะเลยนะหมีเลยบอกว่าเออให้เดินตรงมาแล้วเลี้ยวขวาอันนี้หมีพลาดเอง อ่าเริ่มใหม่แล้วครับ ขนาดเลือดหมีเกือบเกือบสองพันเนี่ยนะโดนทีเดียวยังจะตายเลยอะถ้าเกิดเพื่อนๆเลือดน้อยนะ โดนทีเดียวก็คือตายเลยครับไอตัวเนี้ยรถรางมันแรงมากเราก็เล่นเหมือนเดิมนะครับ ชู เหมือนเดิมครับเราก็วิ่งไปหลบขวาก่อนเลยครับ อันนี้เราช้าไปแล้วไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอรอก่อนเราใจเย็นๆได้ไม่เป็นไรครับ หุ้ยหุ้ย กดผิดกดผิดเกือบแล้วยี่กดผิดอ่าเราก็ไปต่อเลยครับเราก็เข้าทางซ้ายเหมือนเดิมเนาะ อ่าเสร็จแล้วเราก็ไปเลยครับแล้วเรารีบเข้าซ้ายด่วนเลยครับ หุ้ยชวบอ่า เพื่อนๆระวังอย่าลงลาวานะเพราะว่าถ้าลงลาวาเนี่ยเลือดเราจะลดแล้วทำให้เราเดินช้าด้วยทำให้เราหนียาก ตรงนี้ก็จะมีตัวดักอยู่ตรงกลางกับตัวข้างบนเหมือนเดิมครับเราฆ่าตัวข้างบนเราก็วิ่งฉีกไปเลยครับไม่ต้องไปเสียเวลาเนาะเพราะว่าโอกาสตายมันสูงครับถ้าเราตายขึ้นมาโซก็หายหมดมันก็ไม่คุ้มเนาะ ฮิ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  อ่าเราก็รอก่อนครับ เน้นเหมือนเดิมเลยครับแต่ว่าตอนทางลงข้างล่างเนี่ยให้เราฉีกเข้าขวานะอย่า <laughs> อย่าไปฉีกเข้าซ้ายแบบนี้นะ ไม่งั้นชิบหาย เฮ้ยนี่หมีหมีพลาดอีกแล้วอ่ะ ยังไม่ทันแน่เลยอ่ะ เออเอ้ยเข้าก่อน โอ้โหตรงนี้ครับโอ้โหรอดไปละ โอ้อ้าวเฮ้ยมีกระดูกเหรอโอ้โหลืมมองเลย อ่าเราก็มีหญ้าเจ็ดอยู่ด้วยนะครับเผื่อเพื่อนๆจะใช้เนาะอ่าตัวนี้ก็ไม่ยากแล้วครับเดี๋ยวเรารอให้มันไปก่อนตอน อ่าพอมันไปเสร็จแล้วเราก็รอทางข้างล่างลงครับเราก็โดดลงมาอย่างนี้นะครับอ่า ก็มาเก็บโซสักนิดนึงมีของมีอะไรจริงๆเราจะโดดซ้ายโดดขวาก็ได้แต่เราต้องโดดแม่นนะถ้าโดดไม่แม่นก็ตายครับผม บอกแล้วหมีว่าทางมันค่อนข้างกวน อันนี้เราก็จะได้เป็นเสื้อเอ่อเกาะอัศวินเกลเมเกลเมียนะครับแล้วเราก็จะได้ชุดหมาล่าด้วยเนาะเป็นชุดของบอสที่เราได้ดาบอะที่เราสู้ใน ในด่านกลมๆอะครับ อ่าวันนี้ตรงมาตรงนี้ก็จะมีเทคนิคนิดนึงคือเราต้องโดดให้ลงกลางรถมานะไม่งั้นเราไปต่อไม่ได้ค่อนข้างยากฮะ โหตอนแรกว่าหมีจะหาทางไปได้นี่คือแบบ ตึ๊บหัวบอกเลยว่าตึ๊บหัว เฮ้ยทำไมมันตกเฮ้ยเฮ้ยเอ้าเวนลงผิด เวรกรรม มันต้องกระโดดลงเข้ามานะครับ เอ้ามันไม่มาเว้ย แปลกๆ โดนทีเดียวรู้เรื่องเลยครับ เออ วันนี้มันตกวะหรือต้องกระโดดอีกเหรอเนี่ยโอ้ยปวดหัวเลย เออได้ได้ได้อย่างงี้โอเค นะครับเราก็เดินมาประมาณนี้แล้วก็ให้เดินอยู่ตรงกลางเนี่ยฮะ แล้วเดี๋ยวเราต้องรอให้รถมันมาก่อนเนาะแล้วพอรถมาหยุดตรงนี้เราก็ค่อยโดดลงมากลางรถนะครับ หมีบอกแล้ววิธีผ่านมันค่อนข้างกวน นะครับเราก็โดดลงมาอ่า เราก็มีรถของตัวเองแล้วโอ้โหเท่เหลือเกิน อ่าเห็นบันไดขวานี่ไหมครับ เฮ้ยกดผิด เออ กดผิดฮะ เราต้องรอให้รถมันกลับมาก่อนแล้วพอรถไปเรากระโดดออกจากรถแล้วก็กระโดดขึ้นบันไดตรงนี้ครับเข้าไปข้างในก็จะเจอบอสแล้วครับ ทำไมชอบไปกดโอแล้วมันกระโดดถอยหลังตกอ่ะโอ้ เวรกรรมเวรกรรม ทีเดียวตายเลยครับ ข้างในพอเราเข้าไปจะไม่มีที่ save นะครับเราต้องฆ่าบอสให้ได้เลยนะห้ามพลาดไม่งั้นเราก็ต้องมาวน loop แบบเนี้ย ซึ่งหมีว่าดันนี้น่าจะเป็นดันที่กวนกวนที่สุดในเกมแหละหมีให้ชื่อเลยไอ้ดันเนี่ยอันเนี้ยเกลียวเมียอะไรเนี่ยโอ้โห เพราะว่ามีเพื่อนๆถามหมีมาเยอะเนาะว่าติดแล้วเราลงไปไม่ได้พี่หมีอะไรแบบเนี้ยเออพี่หมีก็เลยแบบ ถ้าเราตายเราต้องเริ่มใหม่หมดเลยฮะอย่างที่เห็นเลยค่อนข้างที่จะ เป็นดันนรกมาก อ่าเราก็รีบไปต่อเลยครับไม่ต้องไปสนครับกระดุงกระดูก ถ้าอันนี้หมีเราช้าเราก็รอดีกว่าครับเพื่อความปลอดภัยในชีวิต และทรัพย์สินเนาะ แต่จริงๆนี่เราตาเราเราไปต่อได้เลยนะจริงๆมันทันอยู่ ไอ้รถนี่มันไม่มีวิธีทำลายเหรอแบบหมั่นไส้มากเลยอะ อยากจะสตาร์อยากจะสตาร์ Stardust Burst Stream ใส่มันมากเลยตอนเนี้ย บ๊ายบายพี่โครงกระดูก แอะเราก็ไปต่อเลยครับวิธีเดิมเลย โอ้ยตะกี้เกือบจะผ่านอยู่แล้วอะดันมาตายโง่ๆไม่น่าเลย <laughs> อยากอยากเห็นหน้าคนทำเกมจริงๆ <laughs> คิดได้ยังไงวะแต่ละอย่างโห สุดอะสุดอันนี้หมีให้สุดแล้วนะด้านความ create เกมนี้หมีให้เต็มเลยคิดได้ยังไงวะ โอ้ หมียังคิดแบบนี้ไม่ได้เลยนะเว้ยแบบโห เวละเราช้าไปอีกแล้วเหรอเออ เฮ้ยกลับแล้วกลับแล้ว ดีไหมไอ้กระดูกมันไม่ตีเราแล้วเนี่ย เฮ้ยกระดูกตัวนี้มันเป็นอะไรอะทำไมมันดูแบบ มันไม่เหมือนกระดูกตัวอื่นเลยอะ รถอยู่ไหนครับเนี่ยอยู่ข้างล่างใช่ปะ โอเค เอาจริงๆตรงนี้เราเดินออกไปได้เลยนะครับถึงมันกลับรถมันก็ไม่ชนนะก็เสียวชนว่างั้นอย่าเลยเรามันไปก่อนดีกว่าครับเราก็กระโดดลงมาตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ คนทำเกมดันใครคิดดันวะเนี่ย โอ้ ยอมรับในความ create ของคนทำจริงๆว่ะสุดๆอะ เราเสียเวลาครับไปค่ายไปเลยดีกว่าเพราะโอกาสตายเราก็สูงอยู่ดี ต่อให้เราขึ้นเสาตกลงมาได้เราก็ต้องเราก็ต้องพยายามกิ้งขึ้นบันไดได้ด้วยนะเพราะว่าเวลาเราลงลาวาเนี่ยเราเราจะติดช้ามากฮะ ถ้าเราโดนชนเราก็ต้องตายทันทีนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับขนาด อ่าเราก็โดดมาตรงนี้ก่อนนะครับอ่าแล้วเราก็เดินมาตรงกลางเนาะเหมือนเดิมเลยเล่นยังไงก็เล่นเหมือนเดิม ถ้าไม่ใช่เป็นคนช่างสังเกตสงสัยคงไม่ต้องผ่านด่านนี้เพราะว่าหมีตอนแรกหมีก็ไม่รู้นะหมีกิ้งไปเรื่อยๆว่ายังไงก็ตายแม่งหนีไม่ทันจริงๆอ่าเราก็รอพี่รถมาเหมือนเดิมครับเราก็โดดลงไปชวบเออโอ้โห ทำไมเราเท่ขนาดนี้เดบีหนึ่ง เหมือนเดิมครับเราก็รอให้รถมันกลับก่อนครับพอเรากลับเราก็โดดลงเนาะแต่ใจร้อนแบบหมีตะเกีย อ่าโอ้ยเฮ้ยเห็นละไกลเกินนี่ครับเรารีบกระโดดขึ้นให้รวดเร็วที่สุดเลยครับไม่งั้นถ้ามันกลับมาเราก็จะโดนทีเดียวตายนะครับ อ่าเราก็จะผ่านด่านนี้แล้วนะครับแต่แต่ก็จะบอกว่าผ่านยังไม่ได้เพราะเราต้องเข้าไปสู้กับบอสตัวหนึ่งก่อนเนาะ เติมเลือดเต็มๆดีกว่า <laughs> เพราะว่าถ้าตายนี่ลากงอกแน่ ใช่ไหม ด่านนี้แม่งแบบ หมีให้คะแนนความกวนตีนให้คำว่ากวนตีนเลยนะให้ร้อยเลยอะ ด้านอื่นนี่ยังไม่ขนาดนี้เออแต่ถ้าเราตายตรงนี้มันจะมีวาร์ปมาแล้วนะมีลูกปั้นอย่างเงี้ย ก็ไม่เป็นไรละเราก็ไม่ต้องมาวิ่งเข้าวิ่งออกอะไรมากมายเหมือนเดิมเนาะ นี่ไง อ่าเราก็เข้าไปสู้บอสเลยครับผม หมาป่าแดงวีรชนเลยครับผม ปะรีบรีบมารู้จัดการหน่อย ไม่อยากเสี่ยง อะไรครับนี่โตริวไงครับโอ้โหเป็นไงโดนไปดอกหนึ่ง combo สตาร์บัสเบิร์สตีมอ้าวตายแล้วอะ โอ้โหบอสโคตรกากเลย โฟอัศวินสุนัขล่าเนื้อเราก็ได้ summon อัศวินล่าเนื้อมาแล้วครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากสะสมนะครับผม summon เนาะ ส่วนเก่งเปล่าอันนี้หมีไม่รู้นะเดี๋ยวหมีจะไปลอง up ไปเลเวลสิบให้ดูนะครับ แต่ถ้าเกิดถามหมียังไงนี้ไม่รู้ก็คือโกงสุดแล้วเราควรจะเอานี้ไม่รู้ครับอ่าแล้วลากบอลนะเราสามารถเอาไปส่ง เอ็น พี ซี ได้นะครับเดี๋ยวหมีจะพาไปส่งเนาะ เราจะได้ของอ่ะเป็นพวกเอ่อ เป็นพวก skill ต่างๆนะครับ เราควรส่งให้ครบนะเพราะว่าบาง skill ที่เราได้จาก เอ็น พี ซี ตัวนี้นอกเกมเราหาไม่ได้นะ ซึ่ง skill สุดท้ายมันจะเป็น skill ที่ดีมากครับแต่ก็แล้วแต่อาชีพที่ใช้นะบางอาชีพใช้มันก็ดีมาก โหดันแม่งยากชิบหายเลยแต่บอสแม่งง่อยมากอะบอสหมีฟันเมื่อกี้สี่ทีตายเลย ตอนนี้ก็คือจบแล้วนะครับหมีไม่เหลือบอสอะไรอีกแล้วตอนนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปต่อไปหมีจะทำเป็นค่า เอ็น พี ซี หมดในเกมเลยนะครับเพราะว่าหมีจะเอาของเนาะเราก็จะไปเล่น เอ็น จี อาจจะทำ no damage ด้วยเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าเรามีเวลาเล่นหรือเปล่าถ้ามีก็ว่าอยากจะทำอยู่แต่ว่าคงไม่ใช่ ยี่สิบสามสิบ take นะน่าจะ <laughs> ต้องหนักอะ อ่า เอ็น พี ซี ที่หมีบอกอะครับมันก็จะอยู่ตรง ที่เราไปส่งลากไม้อยู่ที่นี่นะครับผม วิหารอสูรก็ที่ที่เราไปเก็บเอ่อ อี เอ็กซ์ พี ช่วงแรกครับที่ได้ตัวละพันน่ะตรงนั้นนะฮะ เราอย่าลืมเอาซากอสูร ซากศพอสูรมาให้ตัวนี้ด้วยนะครับ เฮ้ย เฮ้ยแล้วเดี๋ยว แล้วทำไมเขามาสู้กับเราอ่ะ เดี๋ยวก่อนโหเราดูมันเก่งด้วยแล้วนั่นน่ะ โอ้ยโอ้ย นี่หมีไม่ทำอะไรนะมันมันมาอัดกับหมีก่อนเลยอ่ะ อ่างั้นก็ไม่มีทางเลือกแล้วนอกจากเราต้องสู้แล้วแหละ โหตีไม่เข้าเลยว่ะ โหมันโคตรเก่งเลยอ่ะ ใช้นี่ไม่รู้ก็ไม่ได้ ตายแล้วอย่างงี้ นี่เราจะเอาเราจะเอาให้นายแล้วนายมาฆ่าเราทำไมเนี่ย นี่ยังไม่ได้คุยไม่ได้อะไรกันเลยนะอยู่ดีมันก็มาอัดหมีเฉยเลยอะ โอ้ยแม่งเลย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตายหาแล้ว ลบโอ้ชบ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูเทคนิคก่อนอ่ะฮะ อ้าวอ้าวพูดคุยได้แล้วว่ะ อ้าวพูดคุยได้ละ เอานายตีเราก่อนนะข้าลืมไม่ลงหรอกทั้งบาปของข้าทั้งความหิวกระหายเพราะฉะนั้นพอทีอ้าว อ่าโอเค คือแบบว่าจะเอาซากมาส่งนายอ่ะแล้วอยู่ดีนายก็ข้างเป็นอะไรของนายวะ เยอะ อะไรของเขาครับเนี่ยเป็นงงเลย แบบนี้ก็ได้เลย อ่าอ่าเขากลับไปเหมือนเดิมนะครับเป็นคนดีแล้ว เราก็จะส่งซากเอาสูตรให้เขาเหมือนเดิมนะครับ งำงำข้าลืมไม่ลงหรอกทั้งบาปความหิว เนี่ยเราก็ได้กรงเล็บอสูรมาซึ่งเราก็จะได้ท่ามาเรื่อยๆนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วเดี๋ยวไงก็ต้องมานั่งไล่ฆ่าหมดอยู่แล้วอะเพราะว่าตอนนี้หมีไม่มีอะไรจะทำแล้วไงมันจบแล้วอะ เออ อ่ะโอเคครับยังไงก็จบกันไปนะครับสำหรับ เอ่อดัมเกลเมียนะครับวิธีทางเดินเข้าไปแล้วก็เข้าไปหาบอสนะครับเผื่อเพื่อนๆมีคนมาถามหมีเยอะหมีก็เลยเออทำ guide ให้ดีกว่าเนาะยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีนะครับรักทุกคนนะครับพี่